คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
นายดำรงได้ดำรงที่ดีเป็นเด็กเกษตรมหาลัยบางเขน เกษตรศาสตร์สอนให้คนเป็นคน วรรณศาสตร์กล้าหาญอดทน เป็นผู้นำแห่งชาติสากล คอร์รัปชันสินบนไม่เคยสน จึงได้เป็นคน กล้าชนกล้าฟัน ปัญหาเหนือใต้ออกตกใต้คุ้มนรก หรือสวงสวรรค์ จุดยืนยืนยงยืนยัน ไม่ต้องเสี่ยงชีวิตเป็นเดิมพัน เพราะต้นไม้โตไม่ได้ในหนึ่งวัน สัตว์ป่าถูกฆ่าตายจนสูญพันธุ์ถึงนรกโลกัน จะฝ่าฟันให้บรรลัย ธรณีเลื่อนไหลไฟป่าหน้าแล้งผ่านมาสลับหนาวฉับพลัน ป่าพรุเล่นเผากันรายวัน มลภาวะต้องเจอกับหมอกควัน บุกรุกป่าแถมยังยิงช้างทำไมกัน เป็นภาพข่าวแสนเศร้าและโศกสันตัดงวงตัดงามัน แล้วยังตัดหำไปทำไม นายดำรงนายดำรงที่ดีเป็นเด็กเกษตรมหาลัยบางเขน เกษตรศาสตร์สอนให้คนเป็นคน วรรณศาสตร์กล้าหาญอดทน เป็นผู้นำแห่งชาติสากล คอร์รัปชันสินบนไม่เคยสน จึงได้เป็นคน กล้าชนกล้าฟัน เด็ดเดี่ยวเสียสละทนงให้ความมั่นคงหลากหลายและยั่งยืน ลูกผู้ชายคนนี้จะทวงคืน กรมอุทยานเดินหน้าทั่วทุกพื้น สืบสานให้พิสูจน์ในยามตื่น ทุกพื้นที่ในเขตป่าจะทวงคืนจะขอทวงคืน พื้นป่าประเทศไทย บุญบาปข้าเชื่อว่ามีด้วยพระบารมี
17:15 น.สวัสดีครับผู้ฟังครับต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของ
คุ้มครอง แม้แต่ชุดการเมืองก็จับจอ
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรครับวันนี้วันศุกร์ที่ 28 กันยายน
มีอำนาจร่ำรวยเงินทอง หาประโยชน์
2555 วันนี้ตรงกับขึ้น 13 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง วันนี้ผมสุรพลนาคนครทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการครับผู้ฟังครับ
ผิดกฎหมายมา
ก็เข้าสู่รายการด้วยบทเพลง เขาใช้ชื่อว่า Forester Hero นะครับเป็นบทเพลงที่ ทีมงานเขาประพันธ์ไว้เป็นที่ระลึก ให้กับคุณดำรงพิเดช ชื่อเพลงภาษาไทยเขาใช้ชื่อเพลงว่าดำรงพิเดชนะครับนี่ก็คงจะ เป็นที่มาที่ไปเนื่องจากว่าวันนี้วันที่ 28 กันยายน เป็นวันสุดท้ายสำหรับคนที่รับราชการและมีอายุครบ 60 ปีนะครับวันนี้ ก็คงจะเป็นการทำงานวันสุดท้ายนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นเพลงที่ทางทีมงานเขา ประพันธ์แล้วก็แต่งแล้วก็ ทำเป็นบทเพลงขึ้นมามีอยู่ด้วยกัน3เวอร์ชันนะ3เวอร์ชันมี เวอร์ชันที่คุณชัยวัฒน์ร้องด้วยนะคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะครับนี่ก็ <coughs> หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ ชื่อหรือเนื้อร้องทำนองนี่ก็ในเนื้อร้องนี่ก็จะ เล่าถึงประวัติของคุณดำรงพิเดชนะฮะ ซึ่งก็คงจะเป็นที่รู้จักกันดีนะครับ ก็ทำให้เกิดกระแสที่เขาบอกว่าเกิดปรากฏการณ์ ดำรงพิเดชในช่วงปีสุดท้ายนี่แหละครับเพราะว่าในช่วงนี้ก็คือย้อนกลับมาเป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าอีกครั้งหนึ่ง เคยเป็นอยู่ช่วงแรกๆแล้วก็เป็นได้สั้นๆแล้วก็ถูกโยกไปเป็นผู้ตรวจนะครับ comeback กลับมาย้อนกลับมาในรอบหลังนี่ก็ลุย นะครับ ทวงป่าคืนนะฮะล่าสุดนี่ก็ยังลงไปภาคใต้นะครับการบุกรุกของรีสอร์ทต่างๆในพื้นที่อุทยาน หรือในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ไหนที่ใดก็แล้วแต่ท่านรู้ท่านไปภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออก ไปลุยไปรื้อมาหมดแล้วทวงคืนผืนป่านะครับวันนี้ก็คงจะมี หลายช่องแล้วครับคงจะเชิญคุณดำรงไปอย่างน้อยก็คลุกวงข่าวคืนนี้โมเดิร์นไนน์ทีวีเท่าที่ผมทราบนะฮะก็คงจะได้ไป ฟังนะฮะชีวิตหลังเกษียณอายุราชการจะไปทำอะไรจะเข้าสู่การเมืองหรือไม่นะครับแล้วก็มี อะไรที่อยากจะฝากไปถึงอธิบดีคนต่อไปแต่ว่าอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนี่น่าจะไม่มีคนต่อไปนะเพราะเขายุบรวมเข้าไปอยู่ในกรมป่าไม้ คือเดิมนี่ก็อยู่ที่กรมป่าไม้นี่แหละ แล้วก็มีการ เรียกว่าแยกแตกตัวกันออกมาแต่สุดท้ายมันก็การทำงานไม่ดีขึ้น นะฮะแยกงานมาเนี่ยดีแล้วแต่ว่ามันไม่สอดคล้องกัน กำลังคนกำลังเครื่องไม้เครื่องมือ นี่ล่าสุดกองทัพบก อนุมัติให้ยืมปืน HK ให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพราะว่า เจ้าที่พิทักษ์ป่าเนี่ยนะครับอาวุธมันไม่ทัดไม่เทียมกับพวกที่เข้าไปล่าสัตว์ ผมเคยเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลมาจากทางทีมงานของอุทยานต่างๆนะครับว่า พวกล่าสัตว์ที่ใช้ปืนไรเฟิลติดกล้องนะครับ ไรเฟิลติดกล้องนี่มันเล็งไปนี่นะมันเป็นกิโลเลยนะนาวิระนะ นี่เอาเฉพาะที่ผมไปเจอเนี่ยนะที่เอาคดีที่กำลังดังๆอยู่นี่นะ คดีที่กำลังดังๆก็คือคดีพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์นี่นะครับ ที่เขาไปตรวจยึดอายัดมาจากบ้านพักเนี่ย40กว่ากระบอกนะแล้วก็ไปยึดที่กรุงเทพอีกหลายที่หลายแห่งนี่รวมแล้วเกิน50แล้วนะเกิน50กระบอกลูกกระสุนเป็นพันนัดอ่ะ เห็นปืนไรเฟิลแล้วโอ้โหแล้วฟัง คนที่เขาเคยไปร่วมล่าสัตว์เขาเล่าให้ฟังโอ้โหติดกล้องยิงกันเล็งมันยิงกันเป็นกิโลนะ กลางคืนนี่เวลามองนี่เขามองดวงตาสัตว์นะมันมองไม่เห็นตัวหรอกกลางคืนอ่ะให้กล้องมันจะเป็นอินฟราเรดยังไงก็แล้วแต่นะครับพอเห็นแสงของแสงสะท้อนของตาสัตว์เนี่ยเขาจะรู้แล้ว ปังเข้าไปนี่เป็นล่วงนะครับแล้วก็ค่อยไปตามหากัน ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นข้อมูล ที่ก็เอาก็ดีใจละอย่างน้อยกองทัพบกก็ให้ยืม นะครับ อาวุธมาเพื่อใช้ในการที่จะไปดูแลรักษาสัตว์ปกป้องทรัพยากรของชาติ ซึ่งล่าสุดผมเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ไปพบโครงกระดูกช้าง ขนาดใหญ่อายุ10ปีนะครับก็ถูกยิงนะครับก็น่าจะเป็นชุดเดียวกับที่2คนนะฮะที่ถูกจับกุมแล้วก็ศาลตัดสินไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนั้นก็ คงเป็นทางคดีที่ก็ต้องไปติดตามดูกันต่อนะครับว่า ใครที่เป็นผู้เข้าไปล่านะครับแต่ว่าไล่อายุแล้วก็มันไล่เลี่ยกัน นะครับ วันนี้มีความคืบหน้าในส่วนของข่าวคราว ของข่าวสำคัญสำคัญที่ตอนนี้ ทุกสำนักก็ติดตามเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเขาบอกเป็นอะไรเป็น Talk of the Town เลยนะ ผู้คนประชาชนให้ความสนใจมากเมื่อวานนี้ก็เพชรบุรีก็โอ้โหสื่อมวลชนกองทัพสื่อมวลชนก็ไปรวมกันอยู่ที่นู่นน่ะ โรงแรมรอยัลไดมอนด์นะครับเพราะเมื่อวานนี้พี่ชายของพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เลาหวัฒนะ ก็คือคุณสุเทพเลาหวัฒนะเดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสภ.ท่าไม้รวกนะครับ ก็เดินทางมาโดยก็ขอความร่วมมือว่าเนื่องจากว่าเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยก็ขอให้ปกปิดสถานที่ที่จะให้ปากคำ นะครับแต่ว่ากองทัพสื่อมวลชนเราก็จะตามไปทั่วแหละครับ <laughs> มีข่าวที่ไหนเราก็จะซอกแซกไปเรื่อยนะครับ ตะเวนหากันทั้งวันนะครับจนสุดท้ายนะฮะจนเย็นนะฮะถึงมารู้ว่าอยู่ซุ่มอยู่ที่โรงแรมรอยัลไดมอนด์นะครับแล้วก็ท่านก็เลยนัดว่าเดี๋ยวให้ปากคำเสร็จก็จะลงมาเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ซักถามนะครับแต่ก่อนที่จะไปรายละเอียดที่คุณสุเทพมาให้ปากคำเมื่อวานนี้นะครับเราไปดูผลการตรวจ DNA ของโครงกระดูกที่2และที่3ที่โรงพยาบาลตำรวจแถลงแล้วเมื่อเช้าวันนี้นะครับจริงๆรู้คร่าวๆเมื่อวานแต่ว่า DNA ยังไม่ออกก็เลยความชัดเจนก็คือต้องรอผล DNA ซึ่งออกเมื่อคืนแล้ววันนี้ทาง นายแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจก็แถลงแล้วนะครับก่อนหน้านี้แถลงไปแล้วโครงแรก ไม่ใช่นะครับโครงแรกนั้นเป็นเพศชาย แล้วก็มีอายุระหว่าง 17-18 ปีนะครับ นั่นคือโครงแรกแล้วก็รอ โครงกระดูกที่2และที่3ซึ่งทั้ง3โครงนี่นะครับพบในไร่ของพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์ เลาหวัฒนะนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็บอกว่า ชัดเจนแล้วครับว่าไม่เกี่ยวข้อง กับสองสามีภรรยาคำว่าชัดนี่ไม่ใช่ว่าล้มเหลวนะครับเพราะว่าวันนี้สัมภาษณ์ท่านพันตำรวจเอกพิชัยปกป้องท่านผู้กำกับสภ.ท่าไม้รวกแล้ว โครงกระดูก3โครงถึงจะไม่ใช่สองสามีภรรยา แต่ ก็ยังสามารถที่จะดำเนินคดีกับเจ้าของไร่แห่งนี้ได้ก็คือพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์ เลาหวัฒนะเพราะโครงกระดูกนี้ไปอยู่ในไร่ท่านได้อย่างไร และที่สำคัญโครงกระดูกที่2และ3มีการถูกยิงที่ศีรษะนะครับสาเหตุการตายก็คือ กระสุนทำลาย เซลล์สมองนะฮะก็คือถูกยิงเข้าที่ศีรษะนั่นเองนะครับเมื่อเช้าวันนี้นะครับพลตำรวจโทจงเจตอาจเจนพงศ์นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจก็ได้แถลงผลการตรวจ DNA โครงกระดูกที่2และ3ที่ขุดพบภายในไร่ของ คุณหมอสุพัฒน์นะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีการหายตัวไปของนายสามารถนุ่มจุ้ยและนางสาวอาริสาขออภัยนางสาวอรสาเกิดทรัพย์สองสามีภรรยาซึ่งเป็นลูกของคุณสว่าง หรือคุณค่อมนั่นเองโดยพลตำรวจโทจงเจตระบุว่าผลการตรวจ DNA ในโครงกระดูกที่2และ3ไม่ใช่และไม่เกี่ยวข้องกับนายสามารถและนางสาวอาริสา โดยโครงกระดูกที่2เนี่ยเป็นเพศชาย ที่ไม่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือบิดามารดารวมถึงครอบครัวของภรรยาของคุณสามารถที่หายไปอันนี้ก็ดูจาก DNA นะครับ หมายความว่าไม่ตรงกันส่วนโครงกระดูกที่3นี่นะครับเนื่องจาก เป็นโครงกระดูกที่เก่าและมีการเสื่อมสภาพไปมากแล้ว จึงไม่สามารถระบุเพศได้ แต่ยืนยันได้เพียงว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับผู้เสียหาย โดยหลังจากนี้ทางโรงพยาบาลตำรวจก็จะได้มีการส่งผลการตรวจกลับไปยัง ท้องที่นะครับเพื่อที่จะไปรวบในสำนวนนะฮะไปรวบรวมในสำนวนคดีต่อไป โดยทางด้านพลตำรวจโทจงเจตยืนยันว่าผลการตรวจของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มีความถูกต้องแม่นยำมากกว่า 99.9% เพราะเป็นการวัดผลด้วยเครื่องมือ ไม่สามารถที่จะบิดเบือนผลการตรวจ DNA ได้ ส่วนโครงกระดูกทั้ง3โครงหากท้องที่ต้องการก็สามารถนำกลับไปได้นะครับแต่ว่าหากต้องการที่จะสืบเพิ่มเติมว่าโครงกระดูกทั้ง3เป็นของใครเนื่องจากมันเป็นแน่นอนนะฮะโครงกระดูกก็คือต้องมีศพ ตายเพราะอะไร2โครงหลังนี่ถูกยิงเข้าที่ศีรษะเป็นคดีฆาตกรรมเป็นคดีอาญาเพราะฉะนั้น ถ้าตำรวจจะสืบต่อนะครับ ก็คือมีบุคคลที่สูญหายหรือไม่อย่างไรและต้องการจะตรวจ DNA ก็ให้นำมา เพื่อที่จะตรวจ DNA เทียบกับโครงกระดูกทั้ง3ที่พบในไร่ของคุณหมอสุพัฒน์ นี่ก็เป็นผลของการแถลงข่าวเมื่อเช้านี้นะครับในส่วนของคุณสามารถนุ่มจุ้ยขอไปคุณสว่างนุ่มจุ้ยผู้เป็นพ่อนะฮะหรือคุณค่อมเนี่ยคุณค่อมวันนี้ผู้สื่อข่าวก็สัมภาษณ์นะครับ ว่าจากนี้ คิดเห็นอย่างไรนะครับเพราะว่าทาง โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็แถลงมาแล้วว่าไม่ตรงกับคุณสามารถกับคุณอรสาที่หายไปลูกชายกับลูกสะใภ้ คุณสามารถบอกก็เคารพในผลการตัดสินแต่ยังมั่นใจนะ เมื่อสายวันนี้ผมคุยกับคุณสว่างคุณสว่างบอกยังมั่นใจว่าโครงกระดูกที่2นี่แหละ เพราะว่าเสื้อตัวที่อยู่กับโครงกระดูกเนี่ยสีน้ำเงินเป็นเสื้อกีฬาและมีเบอร์20เนี่ยก็จำได้แม่นยำ แม้แต่กระทั่งลูกสาวของสามารถเองที่เห็นเสื้อตัวนี้ถึงกับร้องไห้โฮเลยขณะที่ขุดนำโครงกระดูกขึ้นมา ก็อยากจะให้มีการตรวจซ้ำ อยากจะให้มีการตรวจซ้ำวันนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เนื่องจากว่าคุณสามารถบอกว่าคุณสว่างบอกว่าได้ประสานกับทางผู้กำกับแล้วก็ประสานไปยัง แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะเดินทางไปพบนะครับไปพบเพื่อที่อยากจะให้ คุณสว่างบอกว่า หลายๆหน่วยงานดีนะมันจะได้รอบคอบ นะครับแต่ส่วนตัวยังมั่นใจ และถ้า3โครงกระดูกไม่ใช่ก็ยังมั่นใจว่า ลูกชายและลูกสะใภ้ ตายแล้วและถูกฝังอยู่ภายในไร่นั้นนะครับเพราะว่าจากพยานที่คุณสว่างยันก็คือคุณอ้อย คุณอ้อยก็คือนางสาวศศิมา หรือศศิธรเดี๋ยวผมยังงงๆอยู่นะเอาคุณอ้อยก็แล้วกัน นะครับที่เมื่อวานนี้ถามกับคุณสุเทพ พี่ชายคุณหมอสุพัฒน์ว่าแล้วคุณอ้อยเป็นใคร เพราะว่าเห็นทำหน้าที่เป็นผู้จัดการดูแลอยู่ในไร่อยู่รู้ทราบว่าเป็นน้องบุญธรรมอยู่ คุณสุเทพบอกว่าคุณอ้อยเนี่ยคุณแม่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลี้ยงมาตั้งแต่3 ขวบ 4 ขวบ กระทั่งโตขึ้นมาเนี่ย พอคุณหมอสุพัฒน์มาซื้อที่มาทำไร่อยู่ที่กลัดหลวงที่ธรรมฤทธิ์เนี่ย ก็เลยขอให้มาช่วยงานนะก็มาอยู่ดูแลที่ไร่นั่นเอง นะครับ ซึ่งก็สอบถามว่าแล้วตอนนี้ เป็นยังไงก็พนักงานสอบสวนดูแลอยู่ตำรวจดูแลอยู่นะอันนี้ก็คุณสุเทพให้ข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับ คือคุณสว่างหรือคุณข้อมเองเนี่ยบอกว่า ยังมั่นใจนะเพราะว่า บุคคลเนี่ยพยานบุคคลระบุชัดเจนเลยว่าเอาขึ้นรถมาจากไร่บนแล้วก็ลงไปที่ไร่ล่าง ไร่บนอยู่ที่หมู่10วังข้าวสารไร่ล่างคืออยู่ที่หมู่2บ้านท่ามะริดคือที่ไปตรวจยึดอาวุธปืนที่ไปเจอโครงกระดูก3โครงนี่แหละคือที่ไร่ล่าง นะครับเพราะนั้น ก็ยังมั่นใจเพราะว่า พยานระบุว่าเอาขึ้นรถมาแล้วหายเข้ามาในไร่ล่างเนี่ยแล้วก็ได้ยินเสียงปืนนะอันนี้ก็เป็นคำบอกเล่าของ คุณสว่างนุ่มจุ้ยนะครับซึ่งผู้เช้าเห็นบอกว่าจะเดินทางไปพบแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุทันนะครับที่กรุงเทพนะครับก็เป็นรายละเอียดที่เป็นความคืบหน้านะครับคดีที่พนักงานสอบสวนแจ้งกับพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เลาหวัฒนะ ยังคงมีเพียงแค่2คดีในขณะนี้นะครับ คดีข้อหาแรกก็คือ กักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้เสื่อมเสียซึ่งอิสรภาพข้อหาที่2ก็คือข้อหาลักทรัพย์หรือรับของโจรอันนี้ก็เชื่อมโยงมาจากรถยนต์